มีมี่ มีมี่ออกนอกบ้านค่ะ มานั่งรับแสงแดดยามเช้า ปกตินางก็จะนั่งมองผ่านกระจกนะคะ มองผ่านกระจกประตูเนาะ นางก็จะเดินไปเกาะขานะคะ แล้วก็ให้เรามาเปิดประตูให้เนาะ อยากออกข้างนอกค่ะ เหมียวเหมียว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Chaya มาดามเปิ้นเวิน
นางออกสำรวจ
วันนี้ Chaya พาเพื่อนๆชมความน่ารักของมีมี่มีบุญนะคะ ซึ่งวีรกรรมของนางมีมากมายหลากหลายค่ะ ฝากถึงเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเดินเล่นข้างนอกก็มานั่งข้างในนะคะ ข้างเตาผิงเนาะ อุ่นอุ่นอุ่นค่ะ อ้อนอ้อนนะคะ นางอ้อน <laughs> เกาะขาค่ะ เกาะขา มิมี่ your tail's really cute. Give me five. Cute baby girl. Five. หลังจากเอนหลังแล้วนะคะ ก็เป็น play time ค่ะ
Come.
play time ดูนะคะ นางได้ปลาตัวใหญ่เลยนะคะ ดูว่า จะจัดการกับปลาตัวนี้ยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ
What are you doing? Good boy. Samantha. Big fish.
เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ งำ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 จะเล่นได้กี่วันเนาะ <laughs> ดูนะคะ
มีมี่กำลังกินปลาค่ะ ปลาตัวใหญ่ด้วยนะ มีมี่
ได้จังมือ <laughs> คาบนี้ คาบนี้ละ คาบไปละ ลากไปละ ลากปลาไปกิน <laughs> มาดูตอนค่ำกันต่อนะคะเพื่อนๆ นางก็ไม่ยอมนอนนะคะ ก็หาอะไรเล่นนะคะ มองหาอะไรเล่นของเขา มองหาอะไรนะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆ เราก็ลุ้นกว่าโคมไฟจะร่วง <laughs> ปีนป่ายหา อ้าวอ้าว มือติดค่ะ มือติด <laughs> ดึงใหญ่เลยนะคะ ดึงใหญ่เลยนะคะ <laughs> เล็บเขานะคะ เล็บติดผ้าม่าน โอ้ยเนาะ <laughs> หลุด แล้วก็จับโคมไฟ มีมี่ มีมี่ นางยังไม่หยุดนะคะ <laughs> นางยังไม่หยุด ยังมองหาไปเรื่อยๆนะคะ มองหาอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ มุดหา มองหา <laughs> ดูค่ะ ดูหางของนางมีความสุขมากเลยนะคะ แกว่งไปแกว่งมา <laughs> ดูก็เพลินดี นั่งนั่งนะคะ นั่งนั่ง ยองยองแล้ว ปีนแล้วค่ะ ปีนขึ้นไปแล้วนะคะ
What are you looking for, Mimi?
เยอะจริงๆวีรกรรมของมีมี่มีบุญ
I am Mimi.
ดูหางค่ะ มีความสุขนะคะ มีความสุขจริงๆ ดูค่ะ แล้วนะคะ ปีนอีกแล้วนะคะ เหมือนนางเจออะไรบางอย่าง เจอแล้วนะคะ ปัดลงมาแล้ว น่าจะเป็นแมงเต่าทองเนาะ คงร่วงลงไปตรงนั้น ตรงซอกตรงนั้นนะคะ แล้วก็เอาแล้วนะคะ หาใหญ่เลยนะคะ ดูกันต่อนะคะ นางยังไม่ละความพยายามนะคะ เพื่อนๆ ปีนนะคะ ปีนขึ้นไปอีกแล้วนะคะ <laughs> ดูหางค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ปีนนะคะ นั่งขอบหน้าต่างแล้วนะคะ มองหานะคะ <laughs> น่าจะเป็นแมงเต่าทองนะคะ เพราะว่าเขาเข้ามาอยู่ข้างในเนาะ เพราะข้างในบ้านมันอุ่น ขอบคุณทุกการรับชม เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเมียวเหมียว สวัสดีค่ะ